ถ้าเหนื่อยก็พัก ร่างกายมีแค่หนึ่ง พังมาเดี๋ยวลำบากคนข้างหลัง คำพูดนี้สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของการดูแลสุขภาพร่างกาย เพราะร่างกายเราเปรียบเสมือนเครื่องจักรที่ได้รับการบำรุงรักษาอยู่สม่ำเสมอ หากเราปล่อยให้ร่างกายทำงานหนักเกินไปโดยไม่ได้พักผ่อน ก็อาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพต่างๆตามมาได้ และยังส่งผลกระทบต่อคนที่อยู่รอบข้างอีกด้วย ทำไมเราต้องพักผ่อนให้เพียงพอ ฟื้นฟูร่างกาย การพักผ่อนช่วยให้เซลล์ในร่างกายได้ซ่อมแซมตัวเอง ทำให้ร่างกายนั้นกลับมาแข็งแรงและพร้อมทำงานอีกครั้ง เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน การพักผ่อนที่เพียงพอจะช่วยให้เราสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น มีสมาธิจดจ่อกับงานที่ทำ และมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น ลดความเครียด การพักผ่อนช่วยลดระดับฮอร์โมนความเครียดในร่างกาย ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายและมีความสุขมากขึ้น ป้องกันโรค การพักผ่อนไม่เพียงพออาจเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆ เช่น โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดในสมอง และโรคซึมเศร้า วิธีการพักผ่อนที่ถูกต้อง นอนหลับให้เพียงพอ ผู้ใหญ่ส่วนใหญ่ควรนอนหลับประมาณ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมง และวัยรุ่นควรนอนหลับประมาณ แปดถึงสิบ ชั่วโมง เพื่อเป็นการดีต่อร่างกาย ออกกำลังกายสม่ำเสมอ การออกกำลังกายช่วยให้ร่างกายนั้นหลั่งฮอร์โมน หรือการหลั่งสารเอนดอร์ฟิน ซึ่งเป็นสารที่ช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลาย การออกกำลังกายตอนเย็นจะช่วยให้ร่างกายนั้นเหนื่อยล้า ทำให้นอนหลับได้ดียิ่งขึ้น หาเวลาทำกิจกรรมที่ชอบ การทำกิจกรรมที่เราชอบ เช่น อ่านหนังสือ ฟังเพลง หรือดูหนัง จะช่วยให้เราผ่อนคลายและลดอาการความเครียดได้ จัดสรรเวลาให้เหมาะสม ควรแบ่งเวลาทำงานและเวลาพักผ่อนให้เหมาะสม ไม่ควรทำงานหนักเกินไป เรียนรู้ที่จะพูดคำว่าไม่ ไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบทุกอย่าง เราควรเรียนรู้ที่จะปฏิเสธบ้าง เพื่อที่จะมีเวลาพักผ่อนเพิ่มมากขึ้น ผลกระทบจากการไม่ยอมรับว่าตัวเองนั้นพักผ่อนไม่เพียงพอ ร่างกายเสื่อมโทรม อาจเกิดอาการปวดเมื่อย ปวดหัว นอนไม่หลับ และภูมิคุ้มกันลดลง สุขภาพจิตแย่ลง อาจรู้สึกเครียด กังวล ซึมเศร้า และหงุดหงิดได้ง่ายมากกว่าแต่ก่อน ประสิทธิภาพในการทำงานลดลง ทำงานผิดพลาดบ่อยขึ้น ขาดสมาธิ ไม่สามารถจดจ่อกับงานที่ทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความสัมพันธ์รอบข้างเสียหาย อารมณ์ที่หงุดหงิดและอาจจะเครียด อาจส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ของคนรอบข้าง เพราะเวลาที่เรานั้นอารมณ์หงุดหงิด เราจะพูดตอบเขาไปโดยที่ไม่คิดว่าคำพูดนั้นเขาจะรู้สึกยังไงบ้าง สรุป การพักผ่อนเป็นสิ่งจำเป็นต่อการดำรงชีวิต เพราะร่างกายของเราต้องการเวลาในการฟื้นฟูและซ่อมแซม หากเราไม่ยอมพักผ่อน ร่างกายก็จะทำงานหนักเกินไป อาจเกิดปัญหาสุขภาพตามมาได้ ดังนั้นเราควรให้ความสำคัญกับการพักผ่อนและดูแลสุขภาพของตนเองให้ดี เพื่อที่จะได้มีสุขภาพที่ดี และมีชีวิตที่มีความสุข ตอนแก่ไปเราจะได้ใช้ชีวิตกับลูกหลาน